สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรถ Toyota Altis นะครับ ปี 2546 นะครับ 03 เครื่อง 1.6 นะครับ ตัว E ดิส4ล้อนะครับคันนี้ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องนะครับ น้ำนิ่งๆนะครับ น้ำนิ่งๆ ไม่มีดันนะครับ น้ำ เครื่องไม่ไอนะครับ ไม่ไอ ฝากระโปรงเดิมนะครับ คานหน้าเดิมนะครับคานหน้า เดิมไม่มีชนนะครับคานหน้า ซุ้มเดิมนะครับ ซุ้มเดิมซ้ายขวา ครับมันมีแค่ตรงนี้นิดนึง ที่โดนนะครับน่าจะโดน ทิ่มอันนี้นิดหน่อยครับทิ่มแก้มนี้นิดหน่อย นอกนั้นปกตินะครับ น้ำปกตินะครับ มาดู สี รอบคันนะครับ สีสวยนะครับคันนี้ประมาณ 90% นะครับ ครับ 1.6E นะครับตัวนี้ ป้ายนี่ย้ายเข้าเชียงใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอป้ายอยู่นะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับ หน้าหลัง สีสวยทั้งคันครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ เครื่องนี่ ทำมาใหม่หมดแล้วนะครับ นิ่งๆครับ บอกทุกอย่างนะครับไม่มีหยอดไม่มีหมก ภาษี66นะครับ หมดปีหน้าเนาะปีนี้แหละ สีฝากระโปรงนะครับสวยๆสีหลังคานะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ ครับ ในประตูสวยนะครับแผงประตู เบาะสวยนะครับ คอนโซลสวยไม่มีแตกนะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์หนาว เบาะจะมีขาดตรงนี้นิดนึงนะครับ วิทยุใช้ได้ครับ
น้องสิจัดการจัดการจัดการสั่ง
ครับ วิทยุใช้ได้
การ
เลขไมล์215,000นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ มีโหมดเกียร์ด้วยนะครับ ถ้ากดก็จะขึ้นตอนนี้ครับ โหมดเกียร์ เก๊เก็บเหรียญนะครับช่องใส่ของ นี่ก็ช่องใส่ของเหมือนกันครับวางแก้วก็ได้ เก๊กลางนะครับ เก๊กลางจะมี2ชั้น ครับ ดูข้างนี้ครับ แผงประตูสวยนะครับ เบาะหลังไม่มีขาดนะครับ เบาะหลังไม่มีขาด ครับแผงประตูฝั่งซ้ายนะครับสวยๆ เกียร์กลางครับใช้ได้พรบอยู่ครบนะครับ ครับ แผงประตูนะครับ ครบแผงประตู เม็ดอาร์คประตูนะครับ มันเกะยากว่ะ อาร์คประตูนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ให้ดูทุกบานครับ ไม่มีชน ครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ ฝั่งขวานะครับคนขับ ครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ปึ๊บ ครับเม็ดอาร์คครบนะครับ ดูกระจกนะครับ กระจกนี่ลงครบ4บานนะครับ กระจกลงครบทั้ง4บานนะครับ พับข้างนะครับ จะพับได้แค่ข้างนี้ข้างเดียวนะครับ ข้างนู้นไม่พับนะครับ พับหรือเปล่า อ๋อพับอยู่ พับทั้งสองนะครับ กระจกไฟฟ้าปรับได้ปกตินะครับทั้งสองบาน เดี๋ยวมาดูข้างหลังนะครับ อ๋อลืมบอกอันนี้เป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ แอร์แบ็กพวงมาลัย ครับ มุมเดิมนะครับซ้ายขวา เดิมฝากระโปรง เดิมนะครับโตโยต้า ไม่เคยแก๊สนะครับ ไม่ติดแก๊ส ครับ ไม่ติดแก๊สนะครับยางอะไรมีครับ หลังคานะครับ ไฟใช้ได้ ไฟมองเห็นที่นะครับใช้ได้ปกติ ยางดอก พอได้อยู่นะครับยาง ปี18นะครับ ยางปี18เดี๋ยวให้ดูรอบคันอีกทีนะครับ ระบบไฟใช้ได้นะครับ ระบบไฟออกครบนะครับไฟต่ำไฟสูงออกครบ ช่วงล่างดีนะครับ เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังนะครับ ขับนิ่มอยู่ครับ ใครสนใจก็ โทรมาได้ครับ 0956854111 ครับ ตั้งไว้ 99,000 นะครับคันนี้ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาลองขับนะครับ เกียร์เข้าปกตินะครับคันนี้ เกียร์ไม่วืดอะไรนะครับ ไม่กระตุก เกียร์เปลี่ยนนิ่ม เลขไมล์ขึ้นครบนะครับ เข็มวัดรอบขึ้นครบนะครับ ครับ ขอบคุณครับ